คุณผู้ชมคะตอนนี้เขากำลังจะจุดกันแล้วค่ะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่ากรุณาหลบไปไกลๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะกระเด็นมาโดนเราได้ มันจะเสียโฉมเนาะรีบหลบไปดีกว่า สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ singto go round นะฮะ ตอนนี้สิงอยู่ที่นครศรีธรรมราชจ้า ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดเจดีย์นะคะ หรือที่ทุกคนรู้กันว่าเป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าไอ้ไข่นะคะ แต่ว่าเราขออนุญาตเรียกว่าตาไข่นะคะ เพราะว่าตาไข่น่าจะแก่กว่าเราหลายปีอยู่เนาะ เดี๋ยววันนี้สิงจะพาทุกคนมาดูว่าการที่เราเข้ามาข้างในวัดเนี้ยเราจะต้องเดินไปตรงไหนบ้างตามจุดตามจุดนะคะ เพราะว่าการที่เข้ามาเนี่ยเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่มีไวรัสโควิดระบาดนะคะ ดังนั้นเราจะไม่สามารถเดินสเปะสปะไปเรื่อยได้นั้นเนี่ยจะต้องเดินตามจุดที่ทางวัดเขากำหนดไว้นะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยจ้ะว่าไปยังไงบ้าง ตามมาเลยจ้ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้สิงห์ก็เข้ามาถึงข้างในหลังจากที่ผ่านจุดคัดกรองมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปไหว้กันแล้วค่ะ ตรงที่สิงห์ยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เขาพอสมมติว่าทุกคนเนี่ยมาไหว้ใช่ไหมคะแบบมาขอพรหรือว่ามาแก้บนเนี่ยเอาของเนี่ยนะคะ ที่ทุกคนเอามาไม่ว่าจะเป็นของเล่นประทัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเอามาวางไว้ข้างในห้องนี้ก่อนนะคะ นี่ข้างในนี้เห็นไหมคะคนเขาจะวางเต็มไปหมดเนาะเสร็จปุ๊บ เราถึงจะเดินไปไหว้ขอพรหรือว่าแก้บนอีกจุดหนึ่งตรงลูกนิมิตนะคะ ตามมาเลยจ้ะ เอาล่ะทุกคน เมื่อกี้เราเปลี่ยนใจแล้วล่ะ เพราะว่าตอนที่เราเข้าผ่านจุดคัดกรองมาใช่ป่ะเราก็ถอดแมสออก แต่ว่าพอเข้ามาข้างในเนี่ยรู้สึกว่าคนเยอะมากเลย ก็คิดว่าใส่แมสน่าจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินออกมาจากจุดที่วางของนะคะกำลังจะเดินไปที่ จุดที่เขาขอพรกันแล้วก็แก้บนนะคะ ตรงที่เป็นลูกนิมิตใหญ่ๆนะคะ ไปดูเลยจ้ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้สิงห์ก็ได้ทำการไหว้ขอพรไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ศาลาจ้ะซึ่งข้างในจะเป็นที่ตั้งของรูปปั้นแกะสลักที่เป็นไม้นะคะ ของตาไข่หรือว่าไอ้ไข่นะคะ ซึ่งคนที่แกะสลักไม้เนี่ยจะเป็นปู่เที่ยงนะคะ ซึ่งก็มีรูปปั้นอยู่ตั้งอยู่ข้างๆกันเลยนะคะเขามีเรื่องเล่าว่าปู่เที่ยงเนี่ย ท่านก็ฝันนะคะว่ามี เด็กน้อยที่เป็นกุมารเนี่ยแบบ ไม่ใส่เสื้อผ้ายืนอยู่กับพระที่ใส่จีวรสีคล้ำๆแล้วก็บอกว่า ช่วยมาแกะสลักรูปเราให้ทีเราจะได้มีที่สิงสถิตอะไรอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วปู่เที่ยงท่านก็เลยแกะสลักมาแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมาบูชาไอ้ไข่เลยนะคะ ฉันว่าฉันควรจะเรียกว่าตาไข่นะคะเพราะว่าท่านน่าจะแก่กว่าฉันหลายปีหลายปีมากๆอ่ะเรียกว่าตาไข่ดีกว่าเนาะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ทำการไหว้สักการะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้กำลังเดินออกมาจากทางออกแล้วจ้ะ คือจะบอกว่าทางเข้านะคะอีกด้านหนึ่งหลังจากที่ผ่านจุดคัดกรองใช่ไหม พอเข้ามาปุ๊บ ก็เอาของไปวางแล้วก็มาไหว้ขอพรเนาะแล้วก็มาที่ศาลาข้างในนะคะเสร็จปุ๊บก็ออกไปอีกทางหนึ่งค่ะเขาจะเป็นวนนะคะไม่ให้เข้าออกทางเดียวกันไม่งั้นจะวนเวอร์ได้เนาะ คุณผู้ชมคะตอนนี้สิงก็อยู่ตรงที่เขาเอา เอาประทัดมาถวาย ไม่ใช่เอาทวัดเอาประทัดมาถวายนะคะแล้วก็จุดประทัดกันนะคะโปรดสังเกตข้างหลังดิฉันค่ะ นี่คือกองของประทัดล้วนๆเลยนะคะ ตายตายตายดูสิคะคุณผู้ชม โอ้ my god ใหญ่มาก เดี๋ยวลองแอบดูเขาจุดกันดีกว่าเนาะ เมื่อกี้นะคะแอบฟังไกด์ที่เขาพานักท่องเที่ยวมานะคะเขาบอกว่า ถ้าเกิดเป็นวันหยุดหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยบางทีนะคะประทัดที่อยู่ตรงนี้ที่เห็นกองอยู่เนี่ยนะคะบางส่วนเนี่ยจะต้องเอาไว้ข้างในศาลาข้างหลังนี้ค่ะ นี่โอ้ my god แสดงว่าต้องเยอะมากๆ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 เอาละค่ะตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่
อันซียาค่ะ
คุณอันติยานะคะไม่ทราบว่ามาที่วัดนี้บ่อยไหมคะ
อันนี้คือเท่ากับว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ แต่เท่าที่ผ่านมาคือบูชา
อ๋อบูชาไว้ฮะ
ใช่ค่ะพี่ยัง นี่ค่ะ
โอ้อันนี้นะฮะ
ใช่ สององค์นี้ที่บูชาแล้วก็ติดตัวไว้ตลอด
ว้าว นี่นะคะ
ค้าขายนะคะ เรื่องค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นขายของเบ็ดเตล็ดหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับงานขายอย่างอื่นน่ะที่เราขอไว้ก็
อืมก็สำเร็จงี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าบางคนคิดว่าแล้วแต่โชคแต่ลาภแต่สำหรับความเชื่อพี่พี่เชื่อ
อืม
พี่เชื่อ
ใช่
แล้วก็4งวดติดที่ผ่านมาพี่ก็เชื่อ
โอ๊ยอิจฉา
58แล้วก็มา53แล้วก็มา391แล้วก็มางวดนี้811
เออๆๆฮะ อ๋อแล้วคราวนี้เอาอะไรมาถวายอะคะ
คราวนี้ก็เอาประทัดมาค่ะ ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะมาดูเขาจุดประทัดกันเนาะได้ครับขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีน้องที่ร่วมขบวนการทั้งหมดน่ะมา วันนี้คือล้านกว่า
โอ้
ล้านกว่านะ
รวมกันล้านกว่า
รวมกันค่ะ ทุกคนมาประมาณ 5คนค่ะ
โอ้โฮ โอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เขากำลังจะจุดกันแล้วค่ะแต่ว่าพี่เขาบอกว่ากรุณาหลบไปไกลๆนะคะเพราะว่ามันอาจจะกระเด็นมาโดนเราได้มันจะเสียโฉมเนาะรีบหลบไปดีกว่า เอาละค่ะคุณผู้ชมเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะกับการจุดประทัดอันมโหฬารนะคะ My God เมื่อกี้นะคะจะบอกว่า โอ๊ยยังมีอีกระลอกนึงเมื่อกี้จะบอกว่าถอยออกมาแล้วนะขนาดถอยออกมาแบบไกลมากอะเสียงแบบ ไม่เคยอยู่ในสมรภูมินะแต่คิดว่าคงประมาณนี้แหละแบบ ทั้งควันทั้งเสียงหูจะระเบิด เอาละค่ะ ไปกันดีกว่าเนาะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้ทำการไหว้สักการะทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้าว่าจะพาไปที่ไหนกันนะจ๊ะกับ singto go round วันนี้สวัสดีค่ะ อุ๊ยจุ๊บไม่เห็นนะเพราะว่าใส่แมสอยู่ บ๊ายบาย